รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ รับรุ่งอรุณกับดิฉันกาญจนา อัมพุสุวรรณในรายการดูดีมีธรรม รายการทีวีส่งเสริมพระพุทธศาสนา วันนี้เรานำธรรมะสาระนำเสนอคุณผู้ชม เช่นเคย พักสักครู่เดียวค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ช่วงแรกของรายการวันนี้เรามาทำจิตใจให้สงบและเป็นสุข ต้อนรับสิ่งดีๆในชีวิตกับการฟังธรรมเทศนาจากท่านพระอาจารย์กันนะคะ ในช่วงธรรมอุทัยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการดูดีมีธรรมทางสถานีวิทยุช่อง 9ทุกๆวันพฤหัสนะในเวลา 4:30 ถึง 5:00 เปลี่ยนเวลาใหม่นะฮะก็ ญาติโยมท่านสาธุชนก็มีโอกาสนอนพักผ่อนได้อีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็เปิดขึ้นมาชมรายการหลวงตานะ 4:30 ถึง 5:00 ต้นรายการนะโยมต้องรีบตื่นนิดนึง โยมช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะถึงเทศกาลงานตรุษจีนแล้วนะตรุษจีนก็กำลังจะเหยียบย่างเข้ามา ปีใหม่ของศักราชใหม่สากลคือวันที่1 มกราผ่านไปแล้วตอนนี้ก็ เป็นปีใหม่ของจีนนะฮะเราท่านทั้งหลายที่จะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนก็ดีพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์อินดูเราก็มาร่วมกันจัดงานวันขึ้นปีใหม่ของจีนนะฮะ เรามาสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราอย่าแตกแยกความสามัคคีถ้าเรารวมพลังรวมความสามัคคีกันได้ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จะยืนยงคงทนถาวรสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานไม่ใช่เฉพาะพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์อินดูก็ยืนยงคงทนถาวรอยู่ได้ ฉะนั้นในช่วงนี้เราท่านทั้งหลายยังมีโอกาสยังมีลมหายใจยังมีชีวิตอยู่ก็ใช้โอกาสใช้วันเวลาสร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีเอาไว้เป็นกำไรของชีวิตจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์อินดูอะไรก็ตามทุกศาสนาสอนให้คนทำดีฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์มีโอกาสสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีไว้เป็นกำไรของชีวิตการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันนั้น เป็นสมบัติของเราท่านทั้งหลายทุกคนที่จะกระทำได้หรือเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายจะกระทำได้แล้วความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นจะทำให้สังคมโลกมนุษย์เราอยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุกฉะนั้นในช่วงนี้ก่อนที่จะถึงงานตรุษจีนญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้เดินทางหลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมากราบมาไหว้มานมัสการขอพรปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถกันอยู่เป็นประจำทุกวันไม่ได้ขาดแม้แต่องค์สมเด็จพระ เทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ก็ทรงเสด็จมากราบเป็นการส่วนพระองค์นะฮะในอดีตพระองค์เคยทรงเสด็จมากราบ แม้แต่ผู้ที่นับถืออิสลามคือองคมนตรี นะองคมนตรีของประเทศอิหร่าน ท่านก็ได้เดินทางเข้ามาในอุโบสถวัดหัวกระบือนั้นทุกศาสนาเนี่ยถือว่าเรามาสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้ว สังคมโลกมนุษย์เราจะอยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุกยิ่งช่วงนี้ยุคนี้สมัยนี้ตอนนี้อาเซียนเข้ามาแล้วเราต้องรวมพลังรวมความสามัคคีกันให้ได้ งั้นเราคนไทยต้องช่วยกัน บริหารประเทศบริหารการศึกษาของไทยให้เจริญรุดหน้าเพราะว่าตอนนี้เราต้องใช้ภาษานะฮะภาษาสื่อสารสัมพันธ์กับนานาประเทศฉะนั้นช่วงนี้ นักเรียนนักศึกษาของโรงเรียนวัดหัวกระบือกำลังได้รับความเดือดร้อนจากยืนฟังโอวาทครูเคารพธงชาติหรือว่าจัดกิจกรรมก็ต้องอยู่กลางแดดกลางฝนนะฮะฝนตกแดดออกเด็กไม่มีร่มเงาฉะนั้นการทำแสลนโครงหลังคา ได้พูดผ่านมาแล้วในเทปที่แล้วว่า เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพแสลนให้ญาติโยมท่านสาธุชนมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรเป็นเจ้าภาพให้ร่มเงาแก่เด็กนะก็ เด็กนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นลูกหลานของเราหรือว่าเยาวชนคนของชาติต่อไปจะได้เป็น เด็กที่ฉลาดแล้วก็มาบริหารประเทศชาติ หรือบ้านเมืองเราเจริญรุดหน้าสืบต่อไปนะฮะก็ขอฝากญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายด้วยแล้วก็ช่วงนี้การสร้างอุโบสถ ไถ่ชีวิตโคกระบือ ไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมต้นเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและการจัดงานตรุษจีนก็กำลังเตรียมจะเริ่มขึ้นแล้วฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้หลวงตาขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งวัดหัวกระบือและ <coughs> ด้วยบารมีของพระสยามเทวาธิราช ขออัญเชิญขอกราบรัตนามารวมเป็นตบะเดชะพระปัจจัย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีความสุขความเจริญตลอดปี 2559 ร่ำรวยมั่งมีตลอดปีและก็ตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมี ธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม